สวัสดีครับ ตอนนี้เราแปลงรถมาถึงขั้นที่ นี้สามารถเลี้ยวได้แล้วครับ คันชักคันส่ง ครับเลี้ยวได้ครับ ส่วนตรงนี้ ที่เขาใส่น็อตนะครับเพื่อเขาจะแกะกระบอกเปลี่ยนลูกปืนนะครับถ้ามาแกะตัวนี้ออกมาได้ล้อนี้จะถอดมาได้นะครับ ตอนนี้เป็นระบบไอ้บีบเลี้ยวครับ ตัวช่วยเลี้ยวผมจะเอาใส่เอาตีนเนี่ยมั้งครับ โดยโยงมาหาตัวบีบเลี้ยวของรถครับ นี่ครับเอามือกดง่ายๆเลยครับตีนเหยียบก็ง่ายครับ ส่วนตัวนี้เป็นเบรกครับ เบรกกระโยงสลิงมาหาเบรกของมันเลยครับต่อเบรกแยกครับ ส่วนตัวนี้เป็นคันเร่งครับ คันเร่งนี่เร่งได้เลยครับ รถไถเจ้าทุ่ง มาทำเป็นนั่งครับครับ ตอนนี้กำลังทำตัวยกผานครับ จะใส่สปริงสองตัวนะครับแล้วก็ใส่ระบบไฮดรอลิกครับ ใกล้ความจริงแล้วครับ มาดูคอมาคันชักคันส่งครับ นี่ครับ จะมีเกลียวตัวพับ ขยายแว่นได้ครับ หมุนพับศูนย์รถครับ ตัวนี้คันชักครับคันชักก็ใส่ลูกหมากครับ อันนี้ก็หมุนได้เหมือนกันนะครับ ภาพรวมของรถครับ บ้านช่างจะอุกน้อยนะครับ เครื่องเสียงตึ้มได้ออกงานเลยครับจะเลยมานั่งทำรถครับ ส่วนตัวนี้ลูกเตะครับ ลูกเตะตึงใส่พอ ตัวนี้จะเป็นตัวกระเดื่องเหยียบคลัตช์ครับ ใกล้สำเร็จแล้วครับ ฝากฝากติดตามด้วยนะครับ ช่องครับอ้ายป๊อปคนดีคนเดิมครับ ช่าง ดี ไอ วาย บ้านๆครับ